ก็เกริ่นมาถึงอาตมา อาตมาก็ ทำงานมาจะ ถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2563 ก็จะเต็ม 50 ปี เพราะอาตมาบวช 7 พฤศจิกายน 2513 นี่มันก็ เดือนนี้เดือน ตุลา เดือนตุลา เดือนหน้าก็เดือนพฤศจิกาแล้ว วันที่ 7 พฤศจิกาก็จะถึงวันนี้วันที่อะไรแล้ว วันที่ 2อ๋อ จะอีกเดือนหนึ่งก็5 วัน อาตมาเกิดมาชาตินี้นี่ นะก็ ชัดเจน ตนเองนะชัดเจนในตนเองที่สุด ตั้งแต่วินาทีแรกที่ รู้ตัวเอง ว่า เราจะต้องทำงาน นะจะต้องมาทำงานให้แก่ศาสนาพุทธเต็มที่ เต็มชาติ นะเต็มความสามารถเท่าที่มี ในจิตของอาตมาก็ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า มันไม่มีงานอื่นใดเลยที่สำคัญเท่ากับทำให้คนรู้จัก รู้แจ้งรู้จริง คนรู้จักรู้แจ้งรู้จริงธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ถูกต้องตรงตามความจริง ซึ่งอาตมามีภูมิเท่าไหร่อาตมาก็ มีภูมิเท่าที่อาตมามีนะ ก็ใช้ความสามารถเท่าที่ตนเองมี ก็ทำ เต็มที่ตามอุตสาหะ ออกมาบวชตั้งแต่อายุ 36 ทำงานมาจนกระทั่งบัดนี้ก็ ย่างเข้าปีที่ 87 ย่างเข้ามาหลายเดือนแล้วอาตมา เกิดมิถุนา 5 มิถุนา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลาโอ้ 4-5 เดือนแล้ว ย่าง80อายุ 87ก็มา 4-5 เดือนแล้ว มันก็ นะ 50 ปีใช่ แต่อายุอาตมามันเกินครึ่งศตวรรษมาแล้วหลายปีแล้ว ก็ไม่เคยมีความท้อถอยไม่เคยมีความลดหย่อนในความมุ่งมั่นเต็มปณิธานเดิม ที่เคยมี มาตั้งแต่เริ่มต้นออกมาทำงานนี้ไปจนกระทั่ง ทุกวันนี้ไม่ได้มีอะไรลดถดถอยเลย มีแต่ว่าอายุมันยาวขึ้น กำลังวังชามันไม่เหมือนอายุ 20นะจะเต้นจะดีดให้มันแข็งแรงเหมือนอายุ 20 ไม่ได้แล้วตอนนี้ มันไม่เหมือนน่ะ นะกำลังวังชาไม่เหมือน นะ ก็นับตั้งแต่วินาทีแรกเลยที่อาตมาพาตนเองมา จากความเป็นคนโลกโลก นะแล้วก็มาเป็นคนธรรมะ นะ เป็นคนธรรมะ และอาตมามั่นใจว่าอาตมาเป็นคนธรรมะจริงจัง นะไม่ใช่เป็นคนธรรมะหลาะแหละเป็นคนธรรมะเล่นๆเข้าเข้าออกออกอะไรไม่ใช่ อาตมาว่าอาตมาเป็นคนเป็นธรรมะจริงจัง เต็มความจริงเลย นะ ตั้งแต่บัดโน้นจนกระทั่งถึงบัดนี้ ยิ่งอาตมาก็ยิ่ง นะยิ่งมั่นใจ นะยิ่งมั่นใจเพราะว่าเราทำงานนี้มาถึงวันนี้เนี่ย ก็ยิ่งมีคนผู้ปฏิบัติ นี่มาปฏิบัติกันวันนี้ก็นั่งอยู่ไม่ใช่น้อยนะเป็นร้อยหลายร้อยคน นะ ก็ได้มรรคได้ผล ที่อาตมายืนยันกันว่าคำว่าได้มรรคได้ผลเนี่ย ขอยืนยันไม่ใช่พูดเล่น นะ ต้องขออภัยอีกทีหนึ่ง ที่จะต้องกล่าวต่อไปนี้ว่า ข้างนอกเขาไม่มีการได้มรรคได้ผลกัน เพราะว่าหลงทิศหลงทางกันเป็นนั่งหลับตาปฏิบัติธรรมกัน การหลับตาปฏิบัติธรรมนั้นมันเป็นเรื่องของเดรัจฉีนอกรีตที่พระพุทธเจ้าท่านออกบวชก็ไปหลงทางอยู่6 ปี นะ ไม่ใช่หลงทางหรอกลิงลมอมก็พอง ก็เลยไปตามเขาเมื่ออาตมาแรกๆก็ตามโลกเข้าไปบ้าง ที่อาตมาใช้คำว่าลิงลมอมก็พองคือตามโลกที่มันครอบงำอยู่ชั่วระยะแรก จนเราตั้งตัวได้ตั้งสติเต็มอะไรความเป็นจริงของเราขึ้นมาเต็มที่เราก็เป็นตัวของเราเอง นะ อาตมาเป็นเช่นนั้น นะ มีความจริงที่อาตมารู้เป็นมรรคเป็นผลว่าอย่างนี้เป็นมรรคอย่างนี้เป็นผลอย่างพวกเรามาปฏิบัตินี่แหละ และก็ ยืนยันอาตมาขอยืนยันพวกเราบรรลุมรรคบรรลุผล นะเป็นฆราวาสพวกคุณเป็นฆราวาสแต่พวกคุณเนี่ย พูดได้เลยอาตมากล้าพูดได้เลยว่า ฆราวาสพวกเราเนี่ย มีคุณสมบัติยิ่งกว่าพระภิกษุ ที่เถรสมาคมมีเยอะแยะ ฆราวาสพวกเราเนี่ย มีมรรคมีผลไง ศีลมีจริง สมาธิมีจริง แม้แต่คำว่าสมาธิหรือคำว่าฌานเนี่ยมันก็เพี้ยนไปไกลเลย คำว่าสมาธิมันไม่ได้อยู่ใน กระบวนการของ จรณะ15วิชา8เลย มันเป็นสมาธิหลับตาเริ่มต้นหลับตามันก็ไปแล้ว เป็นเดรัจฉีแล้วเพราะมันไม่มีอปนกธรรม3นะมันไม่ตื่นมันไปหลับ แล้วมันก็ไม่มีการสำรวจมี4 6แล้วมันก็ไม่มีการมีปฏิบัติธรรมในขณะมี เครื่องกินเครื่องใช้ขณะกินขณะทำอะไรเป็น ในทำงานอาชีพ มีทั้งในขณะทำอาชีพมีกรรมมันตะ มีวาจามีสังกัปปะอะไร มันไม่ได้มีเลยมันไม่ได้ตื่นปฏิบัติธรรม หลับตาแล้วมันก็ผิดแล้ว เพราะมันมีอปนกธรรม3เนี่ย ในจรัญ15เห็นไหม มันเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาก็ผิดงมงายกันอยู่งั้นอาตมาก็ไม่รู้จะพูดยังไง นะ เพราะอาตมาได้ทำงานมาจนถึงขั้นมีชุมชนมีบ้านมีวัดมีโรงเรียน เป็นชุมชนชาวพุทธจนกระทั่งขึ้น ตัวหนังสือราเลยว่าที่นี่เป็นแผ่นดินพุทธ ยืนยันมั่นคงเลยว่านี่เป็นแผ่นดินพุทธ นะ เพราะงั้นที่ได้ปฏิบัติมานี่มันมี สิ่งยืนยันเกิดขึ้นมีคนมาปฏิบัติธรรมมีมรรคผลจนกระทั่งมาอยู่รวมกันมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีวิมุตติ จนเกิด คุณสมบัติ สารณีธรรม6มีสาธารณโภคี ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงเกิดจริงนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น คนจริง สังคมจริงมีพฤติการของสังคมจริง ว่าอยู่ในนี้นี่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ พ้นมิจฉาชีพข้อที่5พ้นลาเพนะลาพังนิจคิงสนตา ไม่มีลาภแลกลาภ ทำงานอยู่ในนี้มีชีวิตไปทำงานไปก็เข้ากองกลางแล้วก็ กินอยู่ไป ชีวิตสบายจนตายแล้วที่นี่ก็เผาให้เรียบร้อยไม่ต้อง ห่วงเลย เรียบร้อยเลยไม่ต้องกังวล นะ เพราะงั้นนี่คือสิ่งที่ยืนยันพิสูจน์ธรรมะพระพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติธรรมแล้ว มันมีพฤติกรรมจริงมีพฤติการของ การ ปฏิบัติ ศึกษาปริยัติและก็ปฏิบัติแล้วก็ได้มรรคได้ผลจริงชีวิตก็อาศัย กรรมปฏิสรโนอาศัย อย่างเนี้ยเป็นการอาศัยด้วย ที่เราบรรลุธรรมด้วยกรรมของเราที่ปฏิบัติมา เป็นชีวิตที่ อาตมากล่าวนี่หลายคนที่ฟังแม้จะเป็น ผู้ มีความรู้ทางธรรมในระดับปริญญา 9หรือในระดับ ด็อกเตอร์ทางพุทธศาสนาเนี่ย ก็คงจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรมากมายนักว่าอ๋อสังคมอย่างนี้สังคมคนจริงๆนี่เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเลยนะมีพฤติกรรมพฤติการตลอดชีวิตอยู่เนี่ย ซึ่งเป็นสาธารณโภคีเนี่ย คนที่จะมาทำอย่างนี้ได้คนพวกนี้ต้องมีคุณวิเศษ คุณวิเศษอะไรคุณวิเศษนั่นคือวรรณะเก้า ต้องมีคุณวิเศษวรรณะเก้าวรรณะเก้าเนี่ยเป็นคุณวิเศษของคน เป็นคนเรียงง่าย เป็นคนมาอยู่แล้วก็พัฒนาขึ้นมาอย่างไม่ใช่เป็นคนดื้อด้าน ว่านอนสอนยากเอ้ยไม่ใช่ว่ายากสอนยากว่านอนสอนง่าย เป็นคน มักน้อยเป็นคนกล้าจนเป็นคน ใจพอ สันโดษสันตุถิ และก็เป็นคนพัฒนาตนเองสันเลขะขัดเกลากายวาจาใจ มีศีลมีศีลเคร่งศีลเจริญเป็นอธิศีลขึ้นไปเป็นทูตะทูตะ จนมีผล มีอาการกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่น่าเลื่อมใส และไม่สะสมอปัจจยะ วิริยารัมภะ ก็ปรารภความเพียรไม่ได้เป็นคนมานั่งขี้เกียจขี้คร้านมา หลบหลบลี้ลี้อะไรไตรอยู่ทุกคนก็ทำงานตามควร ตามหน้าที่ก็ขยันโดยไม่ต้องเอาเงินมาจ้างต้องไม่เอาอะไรมาล่อไม่ต้องมาบีบบังคับอะไรกันไปเลย ก็รู้จักหน้าที่รู้จักอะไรอะไรทำช่วยกัน นะ เนี่ยโอ้โหต่างๆนานานี่เอามาตั้งใจจะเอามาให้โชว์ใช่ไหมเนี่ยเอามาไว้ใกล้มือเนี่ย นะ บอกมาด้วยว่าเป็นอะไร นี่เป็นดอกไม้นะเป็นดอก ชื่อว่าเฮลิโคเนีย เฮลิโคเนียหรือธรรมรักษา บางที่จริงเขาเรียกก้ามปูก้ามปูสีแดง ก้ามปูภาษาอังกฤษเขาเรียก crab claw crab claw เนี่ย ก้ามปู บางคนก็ไปเรียกว่า bird of paradise ซึ่งไม่ใช่ bird เนี่ยมันจะเป็นอีกตระกูลเดียวกันนะแต่มันไอ้ดอกมันจะโค้งงอเป็นเถาลงมาเป็นดอกเหมือน นก ไอ้นี่มันเหมือนก้ามปูไม่ใช่เหมือนนก แครบครอ โอ้โหสีมันจัดจ้านดีเหลือเกิน นะนั่นนะเอามาโชว์อยู่จนตัดมาจากข้างหลังบนเหรอ หรือว่าเอามาจากไหนเนี่ย ฮะ โอ้ก้านละ100 บาทนะเนี่ยต้นละ100ซื้อมานึกว่าเอาของเรามาของเราก็มีมันไม่โชว์มันไม่ได้งามขนาดนี้หรอ นี่มันงามจริงๆเนาะสวยนะ หลายคนบอกว่าอาตมานี่บอกตนเองว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมันหลงความงามความสวยอะไรต่ออะไรอยู่นี่พูดไป <laughs> ก็เอาไม่เป็นไรเดี๋ยววางก็ว่าอาตมาพูดตามสมมุติโลกเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นก็พูดไปตามสมมุติโลก ส่วนอาตมาจะ จิตของอาตมาจะไปติดยึดยินดีปรีดาโอ้อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรอยู่หรือไม่ มันเรื่องของจิตของอาตมาแต่คนเขาก็ คนที่จะเพ่งโทษไม่เพ่งได้ทั้งนั้นนะ ในสังคมเรานี่สารณียธรรม6เนี่ยเป็นเรื่อง สังคมที่วิเศษที่สุดในโลกละ มันน่าหมั่นไส้นะอาตมาพูดแล้วพูดโอ้ หลงตัวหลงตนขนาดหนักยกพูดแล้วมัน ยิ่งใหญ่สูงส่งวิเศษกว่าใครในโลก พูดมันน่า อาเจียนโลเป็นโลหิตพุ่งออกจากปากจริงๆเลยมันน่าไม่ใช่มันยิ่งกว่าอ้วกนะ มันยกตัวยกตนหลงตัวหลงตน แต่อาตมาพูดเนี่ยมันใช้ศัพท์ใช้พยัญชนะใช้ภาษาให้มันกำกับสภาวะจริงเข้าไปให้มัน ชัดเจน สั้นๆนะ จะได้ไม่ต้องยืดเยื้ออะไรมากนักสรุปผลว่ามันเป็นอย่างนั้นคือจริงๆแล้วมันเป็นคุณวิเศษ ไม่คุณวิเศษถ้าจะขยายความพูดจะ ลงมาลงสู่จุดนี้มันต้องโอ้ปูพื้นมายาว อาตมาก็เลยพูด ตัวสภาวะตัวจบตัวจบตัวจบมันก็เลยดูเหมือนยกตัวยกตนเพราะมันพูดเอาปลายคุณสมบัติเอาปลายคุณธรรมเอาปลายคุณวิเศษมาพูดเรื่อย ไม่มีปูพื้นมาตั้งแต่ ฐานมาจนกระทั่งถึงยอดมันก็เลยรู้สึกทำให้คน เห็นว่ามันพูดยกตัวยกตนเพราะมันสูงอ่ะมันเป็นเรื่องสูงนะ พวกเราอยู่กันก็ พยายามทำสร้างสรรค์อาตมาเองอบอุ่น นะ อบอุ่นเป็นชุมชนอยู่กับชุมชนพวกเรานี่อบอุ่น นะ มันมีชีวิตไม่ไปหลงในความฟุ้งเฟ้อ ที่สังคมมันหลอกกัน แล้วละเราลดมาวางแต่ก่อนนี้เราหลงติดไป โลกเขาหลง ให้วิ่งไล่ตามเป็นแฟชั่น ต้องวิ่งไล่ตามไอ้โน้นหน้าได้อันนี้หน้าเป็นไอ้โน้นอย่างโน้นอย่างโน้นไป ไอ้โน้นสวยหามหรูหราฟูฟ้าหน้าได้หน้ามีหน้าเป็น แม่มันรู้สึกว่ามันไฮโซอะไรต่ออะไรไป ก็จะเป็นลิงไล่วิ่งตามเขาแต่ว่าพวกเรานี่ ไม่แล้ว มันเปลี่ยนทิศทางของชีวิตมาอยู่อย่างนี้นี่อาตมาก็โอ้ เป็นสังคมที่อาตมาเรียกได้ว่าเป็นสังคมอนาคาริกชน 100% ในหมู่ชนพวกเรา อนาคาริกะแปลว่าผู้ไม่หลงไหล สะสม ทรัพย์สินคารบ้านช่องเรือนชานเป็นของตน อยู่กันไม่ยังเป็นส่วนรวม นี่เป็นของจริงของผู้ปฏิบัติธรรมพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุมรรคผล นั่นมันเป็นคนจริงแบบนี้อยู่อาศัยชีวิตไปมีพฤติกรรมอยู่ก็อย่างเงี้ย อาตมาก็พูดความจริงนะนี่คนก็ฟังนะว่ามันยกย่องตนเองมันหลงตนเอง ก็ไม่รู้จะให้อาตมาพูดยังไง อาตมาก็พูดความจริง ในสิ่งที่มันเจริญในสิ่งที่มันสูงมันก็ต้องเป็นการยกสิมันเป็นของสูงมันเป็นความ สำเร็จ ในสิ่งที่เป็นความ สูงเรียกว่าอาริยบุคคล เป็นสังคมอาริยะมนุษย์ เป็นความจริงอ่ะ <laughs> อาตมาพูดแล้วกับคนที่มัน คือโลกมันไม่มีความบรรลุผล มันไม่มีสัจจะจริงและเขาก็ไม่มีใครกล้าที่จะยืนยันตัวเองได้ ว่าเป็นการบรรลุธรรมบรรลุอริยบุคคลบรรลุเป็นสังคมกลุ่มที่เป็นสังคมอริยะสังคมมีมนุษย์บรรลุธรรมกัน เป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ นะมีวิมุตติมีอธิมุตติอย่างแท้จริงเนี่ย เขาไม่มีที่จะยืนยันได้เขาไม่กล้าพูดหรอกเขาไม่กล้ายืนยันหรอก แต่ของเรามันมีจริง พูดแล้วเขาก็เลยหมั่นไส้แล้วเขาก็ไม่เชื่อเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่ได้เข้าใจเลยว่าทิศทางของศาสนาพุทธเป็นอย่างที่อาตมาพามาเป็น เขาก็เข้าใจว่า ทิศทางของศาสนาพุทธจะต้องไปเป็นอย่างที่คณะเถรสมาคมพากันเป็น ไม่ได้เป็นเจ้าคุณไม่ได้เป็นสมเด็จไม่ได้เป็นเจ้าคณะอะไรเหมือนพราหมณ์มหาศาลในสมัยโบราณในสมัยพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สมัยพระพุทธเจ้ามันเสื่อมแล้วล่ะ ของเขาเสื่อมมาเป็นพราหมณ์ไงเสื่อมมาเป็นพราหมณ์มหาศาลเดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันเป็นพระมหาศาลอันเดียวกันกับพราหมณ์มหาศาล เป็นแต่เพียงเรียกว่าพระมหาศาล อันโน้นเขาเป็นสมัยโน้นเขาไม่ได้มีคำว่าพระเขามีคำว่าพราหมณ์สมณพราหมณ์ สมัยนี้มันก็เลยเป็นไม่ใช่สมณพราหมณ์เป็นพระมหาศาล หรือจะเรียกภิกษุมหาศาลก็ได้ คือภิกษุผู้ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสใน พรหมชาลสูตร พูด อยู่ในศีล มหาศีลผู้ที่ เขา ได้บิณฑบาตเขาเลี้ยงมันได้เลี้ยงตนด้วย โภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ก็ยังมีเดรัจฉานวิชาก็ยังมี อะไรต่ออะไรที่นอกรีดนอกรอยเป็นอยู่นะเฉยหน้าตาเฉย เสวยบัลลังก์ ลาภยศสรรเสริญ สบาย จนกระทั่งมีเงินดาวเงินเดือนนะเรียกอย่างโก้แล้วว่านิตยภัต ซึ่งมัน ผิดศาสนาพุทธทั้งนั้น นะ อาตมาพูดก็ไม่กล้าเถียงหรอก มาสิมาเถียง อาตมาจะ ให้ไปอ่านพระไตรปิฎก เดี๋ยวก็ให้ท่านหนักแน่นไปบอกเอา หน้านั้นเล่มนั้นไปอ่านตรงนั้นตรงนั้นท่านจะบอก บทไหนอะไรยังไงท่านจะบอก แม้ว่าจะมีพระเป็นพระปฏิบัติ นั่นแหละมันปฏิบัติไม่ใหญ่เป็นคณะใหญ่เลยเป็นเถรสมาคมเป็นคณะใหญ่ของศาสนาพุทธ ทีนี้คณะอีกคณะหนึ่งก็เป็นคณะไม่ใหญ่เท่านั้นหรอก แต่เขายอมรับกันนะ ยอมรับกันโดยปริยายว่าพระ ทางเถรสมาคมทางพระที่บริหารศาสนาอยู่เลยนี่ควบคุมอำนาจอยู่เลยเนี่ยเขาถือว่าเขาไม่ใช่พระปฏิบัติ เขาถือว่าพระปฏิบัติต้องเป็นพระป่า พระออกไปปฏิบัติพระกรรมฐาน พระนั่งหลับตาสมาธินั่นก็ผิดเพี้ยนอีก หลับตา ทีไรนั่งบอกว่าหลับตานี่แหละจะปฏิบัติฌานปฏิบัติสมาธิหรือปฏิบัติไปบรรลุนิพพานบรรลุนิโรธ ต้องหลับตานี่แหละ ถ้ามีความคิดอย่างนี้แล้วเนี่ย มิจฉาทิฏฐิออกนอกศาสนาพุทธเป็นผู้แสวงบุญนอกขอบเขตพุทธทันที เพราะ มันไม่ใช่จรณะ15วิชา8ซึ่งเป็นพุทธคุณของพระพุทธเจ้าพุทธคุณของศาสนาพุทธ เนี่ยอาตมาพูดตามหลักตามเกณฑ์ของศาสนาพุทธเลยนะ เถียงไม่ได้หรอกถ้าคนที่เรียนมานอกจากคนที่ ไม่ประสีภาษาเหมือนเด็กๆไม่รู้เรื่องก็มาเถียงนี่เถียง นะนั่งหลับตานะมันไม่มีอปนกะสาม สำรวมอินทรีย์หกโภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะมันไม่มีเลยมัน อปนกะปฏิปทาหมายความว่าข้อปฏิบัติที่ไม่ผิดพุทธ ไม่ผิดในศาสนาพุทธถ้าไม่มีสามข้อนี้ผิดศาสนาพุทธก็ผิดหมดเลยมันไม่มีสามข้อนี้เลย แล้วมันจะเป็นพุทธได้ยังไง อย่างนี้เป็นต้นนะ เพราะงั้นอาตมาก็สบายใจนะที่ได้พากันมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ บรรลุธรรมพระพุทธเจ้ากันจนกระทั่งเป็นชุมชนเป็นสังคมพุทธ เป็นแผ่นดินพุทธ มีศีลสมาธิปัญญามีวิมุตติหรืออธิมุตติ ได้เป็นกรรมปฏิสรโนเป็นเครื่องอาศัยมาจนกระทั่งอยู่เย็นเป็นสุขกันไป ไปเรื่อยๆแล้วก็หลายผู้หลายคนก็แน่นอนไม่มีปัญหา ก็จะอยู่กันนี่แหละทั้งนี้อยู่กันอย่างนี้แหละไปจนตาย นะ หลายผู้หลายคนจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเลย นะเอ๊ะอาตมาพูดผิดไหมเนี่ย ผิดไหม ใครว่าจะความอย่างจะตรงตามที่อาตมาพูดไปเมื่อกี้เราจะมีความรู้สึกว่าเอาชีวิตโอ้ยอย่างนี้อยู่อย่างนี้ไปจนตายอะไรอย่างเงี้ยใครไปอยู่ความรู้สึกอย่างนั้นมั่งยกมือดิ กว่าครึ่งนะเด็กๆเขาไม่ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เขาก็ไม่รู้เรื่องตรงนั้นข้างหลังมันอยู่นู่นมืดๆผู้ใหญ่นั่งอยู่ในเก้าอี้ แสงไปไม่ถึงไม่มีแสงไม่เปิดแสงเลย ถ่ายเข้าไปก็ไม่ถึงไม่เห็น นะ <coughs> ทฤษฎีพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ ท่านเรียกของท่านว่าเป็นอริยสัจสี่เป็นต้น เป็นผู้เจริญโดยภาษาสมัยใหม่ก็คือเป็นอริยะบุคคลเป็นอารยะนั่นแหละเป็นศิวิไลซ์ เป็นความเจริญศิวิไลซ์ตามภาษาอังกฤษเขาแต่ทีนี้มันศิวิไลซ์ของพุทธมันเป็นโลกุตรธรรม มันไม่ใช่โลกียธรรมเท่านั้น มันจึงแปลก ไม่เหมือนเขา